เรียกได้ว่ากระหึ่มเอเชียอีกครั้งครับ เมื่อเทพบิวนั้นโชว์ฝีมือระดับโลก ต้องเรียกว่าฝีเท้าสิครับปาดแซงหน้าญี่ปุ่นเข้าเส้นชัยไปอย่างสบายๆ แถมก่อนเข้าเส้นชัยยังมีผ่อนๆเพื่อเก็บแรงไว้รอบต่อไปด้วย สมกับเป็นเทพบิวจริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเอเชีย รวมไปถึงอาเซียน หลังจากที่เทพบิว วิ่งปาดหน้าเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ชิงแชมป์แห่งเอเชีย ติดตามฟังคอมเมนต์และรายละเอียดกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจ่า TNS เช่นเคยสำหรับต่อไปนี้นะครับแอดมินก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับกีฬาอัปเดต ให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังกันผ่านช่องทางนี้นะครับ ใครกำลังประสบกับปัญหา YouTube Premium ที่มีราคาแพง แอดมินขอเสนอนี่เลย YouTube Premium เริ่มต้นเพียง 19 บาท 1 เดือนราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หรือ YouTube Premium รายปีเพียง 199 บาท ยังไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกมากมาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งสนใจสมัคร แอดไลน์ที่ Duck PM หรือสแกน QR Code หน้าจอ หรือกดที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลย ทำเอาฮือฮาไปทั้งอาเซียนนะครับ เมื่อเทพบิวภูริพลบุญสอน ลมกรดชื่อดังนะครับ วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งของฮีตที่ 3 สถิติ 10.22 วินาที ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศวิ่ง 100 เมตรชาย กรีฑาชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ส่วนทางด้านของตาต้า ชุติทัศน์พฤกษรนันท์แม้จะติด 1 ใน 4 ของฮีตที่ 5 นะครับ หลังวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 5 ของฮีตสถิติ 10.62 วินาที ทว่าเวลายังดีพอที่จะติดท็อป 4 ของผู้ที่ทำเวลาดีที่สุด จึงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปได้เช่นกัน การแข่งขันกรีฑาที่พูดถึงนี้นะครับ คือการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2025 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 26 นะครับ ที่เมืองกูมีประเทศเกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม โดยในวันที่ 27 พฤษภาคมคือวันนี้นะครับ เป็นการแข่งขันวันแรก เริ่มกันที่วิ่ง 100 เมตรชายรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งฝ่ายจัดเนี่ยได้แบ่งนักกีฬาทั้งหมด 37 คนออกเป็น 5 ฮีต 7 7 7 8 8 โดยจะคัดเอาอันดับ 1-4 ของแต่ละฮีตนะครับ บวกกับผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดอีก 4 คน รวม 24 คน ผ่านเข้าไปแข่งขันในรอบรองชนะเลิศต่อไป ในฮีตที่ 3 นะครับ เทพบิวภูริพลบุญสอน วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งของฮีตเลยนะครับ สถิติ 10.22 วินาที ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอย่างไม่ยากเย็นนัก ซึ่งก่อนจะเข้าเส้นชัยเนี่ยเจ้าตัวก็มีผ่อนๆบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็เข้าเส้นชัยก่อนเพื่อนได้ ขณะที่ตาต้าชุติทัศน์พฤกษารนันท์นะครับที่วิ่งในฮีทที่ 5 เข้าเส้นชัยเป็นอันดับ 5 สถิติ 10.62 วินาทีนะครับแม้จะไม่ติดอันดับ 1-4 ของฮีททว่าเวลานั้นยังดีพอต่อการติดท็อป 4 ของนักวิ่งทุกฮีทรวมกันจึงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพร้อมกับภูริพลเช่นเดียวกัน สรุปก็คือมี 2 คนนะครับที่เป็นนักกีฬาไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในกรีฑาประเภท 100 เมตรชายชิงแชมป์เอเชีย 2025 เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านอาเซียนคอมเมนต์เอเชียเนี่ยนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับทั้ง 2 คนนี้ที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศโดยเฉพาะเทพบิวเนี่ยเบียดเข้าไปเข้ารอบรองชนะเลิศแบบง่ายดาย คอมเมนต์แรกครับบอกว่าสุดยอดนักกีฬาไทยจริงๆนักวิ่งของไทยคนนี้คือระดับโลก 100 เมตรชายแค่นี้ยังดูเบาๆสำหรับเขา มุมมองต่อมานะครับ ภูริพลนั้นวิ่งได้เร็วจริงๆจังหวะเร่งสปีดสุดท้ายก่อนที่จะผ่อนเข้าเส้นชัยอย่างสบายๆเพียงไม่กี่วินาทีแต่มันทำให้ฉันลุ้นมากๆยินดีกับประเทศไทยด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจอกันในรอบรองชนะเลิศนะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ไม่เคยผิดหวังกับภูริพลจริงๆปาดแซงได้ดีขนาดนี้เป็นการแสดงถึงสปิริตและความมุ่งมั่นที่แท้จริงนี่แหละคือเต็งแชมป์ของเอเชีย มุมมองต่อมานะครับเก่งมากฉันเป็นชาวญี่ปุ่นนะและฉันชื่นชอบภูริพลด้วยเขาดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาและนี่แหละคือการแสดงศักยภาพของนักวิ่งเอเชีย ที่จะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะเข้าเส้นชัย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ดูจากที่เขาวิ่งแล้วยังใส่ไม่สุดน่าจะเก็บแรงไว้ในรอบต่อไปนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประมาทไม่ได้เลยจะไม่สามารถประมาทใครได้เพราะเวลาเพียงไม่กี่วินาทีจะสามารถตัดสินได้ว่าคุณจะเป็นแชมป์หรือจะไร้เหรียญรางวัล คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาคือเต็งแชมป์ของ100 เมตรชายในเอเชียอยู่แล้วแค่นี้สบายๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าในช่วงท้ายทำให้ฉันตื่นเต้นจริงๆใจแทบวายเมื่อเธอนั้นลดความเร็วลงแต่ยังไงก็สามารถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งได้สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ภูริพลนั้นทำให้การแข่งขันนี้มันสนุกและตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นการปาดแซงหน้าในช่วงสุดท้ายนั้นทำให้คนดูนั้นแทบขาดใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กรีฑาประเภท100 เมตรชายต้องยกให้เขาคนนี้ เขาไปแข่งในเวทีระดับโลกมามากมาย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า เขาเหมาะสำหรับการเป็นตัวแทนของเอเชียในการแข่งขันระดับโลกจริงๆ ความสามารถและความเร็วแบบนี้ในเอเชียหาได้ยากมากๆมุมมองต่อมานะครับ นี่คือเพชรเม็ดงามของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้กรีฑาในประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครในเอเชียจริงๆมุมมองต่อมานะครับเมื่อมีเขาทั้งสองคนอนาคตของกรีฑา100 เมตรชายของไทยมันช่างสดใส มุมมองต่อมานะครับบอกได้เลยว่าจังหวะของภูริพลในการสปีดเนี่ยโหดมากแซงขึ้นนำญี่ปุ่นได้อย่างสวยงามสู้ต่อไปในรอบรองชนะเลิศ มุมมองต่อมานะครับเอาใจเชียร์พวกเขาในรอบรองชนะเลิศกันอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีใครประมาทใครได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาไม่ใช่เพียงแค่มีความเร็วเท่านั้นแต่ยังรู้จังหวะของการเร่งสปีดและการลดความเร็วที่ถูกต้องแซงญี่ปุ่นในช่วงไม่กี่วินาทีแถมยังสามารถเก็บแรง ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยได้ด้วย มุมมองต่อมาครับบอกว่า ปรบมือให้กับภูริพลเลย การแซงสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ฉันลุ้นแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้ ชัยชนะเพียงไม่กี่วินาทีแต่มันคือสิ่งที่ฉันภูมิใจแทน มุมมองต่อมาครับบอกว่า น่าเสียดายที่ญี่ปุ่นยังช้าไว้เจอกันใหม่ในรอบรองชนะเลิศ มุมมองต่อมานะครับ เขาดูไม่กดดันและไม่ใช่เวทีที่เขาจะต้องตื่นเต้นอะไรเลย ระดับโลกเขาก็ไปมาแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันทำให้การแข่งขันนั้นน่าจดจำมากยิ่งขึ้นแฟนกรีฑาเอเชียจะทึ่งเมื่อพูดถึงเขา มุมมองต่อมานะครับบอกว่าการแซงญี่ปุ่นในช่วงเสี้ยววินาทีสุดท้ายมันน่าทึ่งมากภูริพลเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งรุ่นใหม่ มุมมองต่อมาครับการที่จะเป็นนักวิ่งที่ดีเหมือนกับภูริพลเนี่ยต้องมีทักษะต่างๆและสไตล์การวิ่งต้องรู้ระบบการสปีดและการผ่อนแบบนี้แชมป์โลกสบายๆคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าหลายคนไปอยู่ไหนมาไม่รู้จักภูริพลนักกรีฑาแห่งประเทศไทยมองแค่นี้ก็รู้ได้ว่าแชมป์เอเชียคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเขา ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของเอเชียคอมเมนต์ของอาเซียนนะครับที่แอดมินได้รวบรวมมาฝากและอาจจะมีคอมเมนต์ของชาวไทยเราด้วยนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดีกับเทพบิวนะครับแล้วก็ตาต้าที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับในกรีฑาประเภท100 เมตรชายชิงแชมป์เอเชีย สำหรับในรอบรองชนะเลิศนะครับจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 28 พฤษภาคมเวลา 15:15 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับภูริพลนั้นจะวิ่งในฮีทที่ 1 ส่วนชุติทัศน์นะครับจะวิ่งในฮีทที่ 3 โดยเงื่อนไขในรอบรองชนะเลิศนี้นะครับจะคัดเอาอันดับ1ถึง2ของแต่ละฮีทนะครับบวกกับผู้ที่ทำเวลาได้ดีที่สุดอีก2คนผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยในวันเดียวกันซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ 28 พฤษภาคมเนี่ยเราจะได้ชมทั้งรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนะครับยังไงก็ติดตามช่องแอดมินไว้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกัน แน่นอนครับพรุ่งนี้มันสนุกแน่นอน รอติดตามกันได้นะครับเอาละครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีเรื่องราวมาฝากเพียงเท่านี้ EP ต่อๆไปจะเป็นเรื่องราวกีฬาประเภทไหนในช่องJA TNS เนี่ยก็ต้องกดติดตามไว้นะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็ <coughs> สำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ